สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย เอฟซียายนัย มื้อนี้อยู่กับทุ่งนายายนัยอีกคือเก่า ทุ่งนายายนัยมื้อนี้ก็มีเห็ด พ่อเฒ่าข้อยไปเก็บเห็ดมา พ่อเฒ่าข้อยไปเก็บเห็ดกัน เห็ดยูคา มันขึ้นบ่มีไผเห็นจนมันสิเฒ่าแล้ว ขึ้นอยู่นาโคก ไปเบิ่งนา ไปเบิ่งนา ก็เลยสิมาล้างทำความสะอาด มาตัดขาตัดขี้ดินออก แล้วก็สิเอาไปล้าง ล้างแล้วสิมาเฮ็ดสูตรให้พี่น้องเบิ่งว่า เฮ็ดจั่งใดมันค่อยบ่ขม เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งยูคานี่มันสิขม ยายนัยสิมีสูตรเด็ดเคล็ดลับมาให้เบิ่ง เคยใส่ในหลายๆ สูตร แต่สู้สูตรนี้บ่ได้ สูตรนี้เด็ดอีหลี แล้วก็เห็ดเฮาจะขาวบ่แหล่บ่ดำ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่ายายนัยสิเฮ็ดแบบใด เดี๋ยวรอให้ตัดขาแล้วล้างทำความสะอาดก่อนเด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ายายนัยสิเฮ็ดแบบใด หลังจากตัดขาเห็ดเรียบร้อยแล้วก็สินำไปล้างทำความสะอาด เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าสูตรยายนัยเฮ็ดจั่งใด นี่ก็จะล้างให้ดินให้โคลนเขาออก อันนี้เป็นน้ำที่สองแล้ว เดี๋ยวมาเอาไปต้มกัน เก็บอันนี้ นี่เลยจ้า หลังจากเฮาล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดอิหยังเรียบร้อย เฮาก็เอาขึ้นตั้งเตาเลย นี่พระเอกของงาน พระเอกของงาน อันนี้คือใบมะกอกพี่น้อง ใบมะกอก ใบมะกอกยัดลงไปเลย ยัดลงไปเลย พอเขาเดือดเดี๋ยวเขาก็ยุบลงเอง เป็นหยังคือใส่ใบมะกอก นี่ก็จะเป็นการต้ม ถึงใส่ใบมะกอก ถามว่าเป็นหยังค่อยใส่ใบมะกอก เพราะว่าใบมะกอกมันมีความส้ม มันมีความส้ม แล้วที่นี่มันสิไปตัดกับขม พี่น้องเคยเห็น พี่น้องบ้านเฮาก็สิเคยฮู้ว่าในการกินลาบนี่ ถ้าเกิดว่าเฮาใส่ขม เฮาสิบ่ใส่ส้ม ถ้าใส่ส้มก็คือบ่ใส่ขม มันสิไปตัดกัน อันนี้ก็ลักษณะเดียวกันว่า ต้มเห็ดขมยูคานี่เป็นหยังคือเอาส้มมาใส่ ยายนัยใส่ใบมะกอกเป็นหลัก ต้มออกมาแล้วน้ำ เห็ดจะขาวงาม แล้วก็บ่มีความขม ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสูตรของยายนัยเองจ้ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเห็ดที่ว่าต้มแล้ว ต้มแล้วจะออกมาหน้าตาจั่งซี้ละ นี่ละที่ต้มใส่กับใบมะกอก เพื่อตัดรสขมของเขา ออกมาก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้ สำหรับทุ่งนายายนัย สูตรทุ่งนายายนัยค่ะ